เต ทักขิเณยยะ สุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย สุปปะยุตตา มะนาสา ทัณเหนะ นิกามิโน โคตะมะสะสานัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิไคหะลัทธา มุทา นิพพิตัง ภุญชะนามา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยะทินทะคีโล ปะฐะวิง สะติโย สิยา จะตุภิวาเตหิ อะสัมปะกัมปิโย ตะถูสะปัง สัปปุริสัง วาทามิ โย อริยะสัจจานิ อะเวจะปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย อริยสัจจานิ วิหา วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ ปิญจาปิเต โหนติ สุตัปปะมัตตานะเต ภวัง อัฏฐมะทายิทันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ สหวัสสะสะสะนะสัมปทายะ จะยัสสุธัมมาชติหา ตา ภวันติ สักกายะทิฏฐิสิวิจิกิจจิตสะ สีลัพพะตังวาปิยะทัตถิกิญจิตะโหยะปาเจหิ จะวิปะมุตโตจะ ฉาจิทาธานิ อะภัพโพตาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ กิญจาปิโกโสกัตนิง กัตมังกะโรติปาปะกัง กายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอะภัพโพโสตัสสะสะติจะอะทายะ อะภัพพตาปิฏฐปะทัสสะพุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะนะปะคุมเพ ยะถาภุสิตักเค คิมหานะมาเส ปะฐะมัสมิง คิมเห ปะทูปะมัง ธัมมะวะรัง เทสยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง อนิตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะลาหะโร อนุตตะโร ธัมมะวะรัง อเทสยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง อนิปนิตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ปณิคัง ปะนัง ปุราณัง ปะนะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตถจิตตายะส ยิเต ภวัตมิงเต ขีณาพีชา อะวิรุฬหิฉันทา ภิพันติวีรา ยถาธัมปะทีโป อิทัมปิสังเฆรัตนัง ปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิ ยาวะจะนิวะ อันตะลิกเข ภะตาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธังสะนัสสะมาสุวัตถิโหตุ ยะนีทะภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง ธัมมัง มะนุสสะมา สุวัตถิโหตุ ยาทีนะภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิวาจะนิวะ อันตะลิกเข คะตา ทะตัง เข เทวะมะนุสสะปูชิตัง สังฆัง มะนัสสามะสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด สัพพะโรคะวิมิ มุตโต สัพพะสันตาปะวิชชิโต สัพพะเวรมะริกันโต นิพพุตโตจะตุวังวะวะ สัพพีติโย วะวัชชุตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตตะตะราโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง สิบสอง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา คะตะยังวิหารติ ขยะสีเสสัทธังวิขสุ หัสเสนะ ตัตระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ <coughs> สัพพัง ภิกขเว อาทิตตัง กิญจะ ภักขเว สัพพัง อาทิตตัง จักขุง ภิกขเว อาทิตตัง รูปาอาทิตตา จักขุวิญญาณัง อาทิตตัง จักขุสัมผัสโส อาทิตโต <coughs> ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขสมะสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโททักขินาโมทักขินาอาทิตังชติยาราชมเนคะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวาทามิโสตังอาทิตังทัตถาอาทิตา <coughs> โสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัพพโสอาทิตัง ยัมปิทังโสต สัพพสปัจจยะอุปัชชติเทวยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขสุขัง วาตัมปิอาทิตังเอนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโททักขินาโมทักขินาอาทิตังชติยาราชมนาเนนะ โสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตันติวาทามิคานังอาทิตังคันธาเพทิตาคันนะวญาณังอาทิตังคานะสัมภโสอาทิโตยัมปิทังคานะสัมปสัพปัจจยะอุปัชชติเวทยิตัง อุสุขังวาทุกขังวาอทุกขสมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโททักขินาโมทักขินา อาทิตังชาติยาลามนาเนนะโสเกหิลาริเทเวหิทุกเขหิโทมะนะเสหิอุปายาเสหิอันตันติ วาทามิ ชิวหาอาทิตตา รสาอาทิตตา ชิวหาวิญญาณังอาทิตตัง ชิวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสปัจจยอุปชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขสุมะสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโททักขินาโมทักขินาอาทิตตังราจิตาลาชลามาลาเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมะนะเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวาทามิกายโยอาทิตโตโพธัทธาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตัง กายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยอุปชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขสมะสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโหคินาโมทักขินาอาทิตังทะ ชาติยาราชมานาเนนะอธิโสเกหิ ปานิเลเวหิทุกเขหิโสสมัตเตหิอุปยาเสหิอาทิตันติวาทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสปัจจยาสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติวิเวทยิตัง สังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขสมโมสังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโททักขินาโมทักขินาอาทิตตังทาติยา ชรามะละเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโมนัสเสหิ อุปยาเสหิอาทิตตันติวาทามิ เอวังปัสสังภิกขเวพุทธวาอริยสาวโกจักขุงมิมปินิพินทติรูเปสปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชัยติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อะ ทุกขะสะ มะสุขังวาตะมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติทะเตนิสุปินิพินทติ โสตวิญญาเนปินิพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทัง โสตสัพพสปิยาอปอุปชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขสมะสุขังวาอะตะมิงปินิพินทติ คานัตมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานะวิญญาเนปินิพินทติคานะสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังคณะสัมผัสสะปัจจยาอุปชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอะ ทุกขมะสะขังวาตัดมิงปินิพินทติ ชิวหายปินิพินทตินาเสสุปินิพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขสมะสุขังวาตัดมิงปินิพินทติกายัตมิงปินิพินทติ โสทัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติกัมปิทังกายสัมผัสสปิจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขสมะสุขังวาอัตมิงปินิพพินทติ นะมัตมิงปินิพพินทตินะ ธัมเมนุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขละมะสุขังวาตัมมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวลิละติวิราคาวิมุจจติวิสุมติง วิมุตตมีติญาณังโหติ ขินาชติวุสิตังพรหมจริยานัง ตะตังกะละนียังอปาลัง อัจฉังตาตาติปัจชานาติติทิวามโนระวคนาอัตตมานาเอภิกขุภควโตอาสิตังอภินันนุงอิมัตมินจะนะนะเวยกะละนัตมิงพัญญานาเนตัสสะภิกขภิกขุสหัสสะอนุปาทายะ อสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสุติ สิบสาม เอวเมสุตังเอกังสามยัง ภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิหาคาเยตัลละโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปังจะหิทังภิกขเวอัตตาภววิสสะอะอิทังรูปังอาภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเปเอวังเม รูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัตมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมา รูปังอาภาทายะสังวัตติยะจะลัพพติ รูเปเอวังเม รูปัง โหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาสห อนัตตาเทวนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะยิยะกิง เวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนานะเอวังเมเทวนาโหตุเอวังเมเทวนาอโหสีติ ยัตมาจะโขภิกขเวเวทนาอัตตตาตัดมาเวทนาอาภาทายะสังวัตตินะจะละพันติ เวทนาเอวังเมวัฒนาโหตุเอวังเมเวทนา อโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางภิกขเวอัตตาภะอภวิสสะ นะยิทางสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญา มาอโหสีติ ยัตมาจะโข ภิกขเวสัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตติ จะนะลัพภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญาอาโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขารา จะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสังสุนะยิทัง สังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลภัทธะ จะสังเคเลสุ เอวัมเมสังขาราหันตุ เอวังเมสังขารา มะอะเถสุติยะมาจะโข ภิกขเวสังขารา อนุตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะ สังวัตตติยะนะ ลัพภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังอธิทัง ภิกขเวอัตตาจะภาวิสสะนะทิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะ จะวิญญาณัง เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังอโหสีติ ยัตมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอัตตตาตมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตนิ จะนะภพติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติ ตังกิงมันจัตถะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเต ยัมปนะนิจจังทุกขังวาอะ ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนะนิจจังทุกขังปะปะเล นามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุสสปิตุง เอตังมะมะเอโหสมัตมิเอโสเมอัตตาติโนเอหังภันเต ตังกิงมันจัตถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยะธัมปนะนิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนะนิจจังทุกขังวาวิปริณะ ธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุสสปิตุง เอตังมะมะ เอโหสมัตมิ เอโสมะเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังมิงัญจะถะภิกขเวสัญญาวินิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสุมานุสสปิตุง เอตังมะมะเอโหสมัตมิเอโสเมตังตาติ โนเหตังภันเต ตังกิงมัญจัตถะ ภิกขะเว สังขารานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปะนะนิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปะนะนิจจัง ทุกขังวิปริณามะธัมมัง กะลังนุตัง ปะมานุปัสมิสิตุง เอตังมะมะ เอโสหะมัสมิ เอโสเม อัตตาติ โนเหตัง ภันเต